โซโล่ นอนเป็น น้องลินเขาชอบเพลงอะไรแม่ เผื่อผมจะร้องให้ฟังตอนน้องเขามา
ใคร
น้องลิน อ๋อเหรอ พูดไป ซีน ซีน โซโล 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 ครับ นายมองว่าส่งซิกมา ครับผม เจอกันครับ สวัสดีครับ มาจากประเทศอะไรครับเนี่ย
อินเดีย
อินเดียโอ้
ว่าวีซ่าอะไรเข้ามา
อืม
วีซ่าอะไร
อินเดียกับปากีทะเลาะกันไหม ไม่ทะเลาะแล้วมั้งเนาะ
อยู่ คนละประเทศเนาะ
อืม มุสลิมเยอะไหมครับอินเดีย
บ่มี
เยอะ
เยอะ
ไม่ค่อยมีหรอก
เยอะ
เยอะเยอะอยู่
ไม่พี่เห็นอินเดียเขาเข้ามาเยอะเขาเอาวีซ่าอะไรเข้ามามาทำงานเหรอวีซ่าทำงานเหรอ ไม่มีของเราวีซ่าอะไร
วีซ่าก็ทำงาน
ก็ถือว่าทำงานเนี่ยใช่ไหมแต่มีใบอนุญาตเหรอ
อะไร
มีใบอนุญาตไหม
มีวีซ่าอยู่
ไม่มี
เพื่อนผม
ไม่วีซ่า work permit นะ
อินเดีย อินเดีย
วีซ่าทำงาน
อินเดียอินเดียอินเดีย
พี่เห็นอ่ะเขาตมเขาส่งกลับเยอะ แบบนี้
อินเดีย
มีวีซ่า
อยู่แคว้นอะไรครับรัฐอะไร
อะไร
อยู่รัฐอะไรครับ
อ๋อจังหวัดเหรอ
ครับใช่ครับ
อยู่
ปัญจาบ
ไม่ไกลอยู่
ไม่ใช่ โอเค
อยู่อาจำกัน
อาดัมกัน
ยูปียูปีรู้จักบ่ยูปี
รูปิ
กุชินาระ
กุสินารา
ยูปีใช่
อ๋อ ทะเลาะกันไหมครับคนอินเดียหรือไม่หรอกรักกันอยู่
ใช่หรอครับ
โอ้ ผมชอบมากเลยอินเดียผมดูหนังอินเดียเนี่ยผมดูทุกเรื่องเลย
ใช่
<laughs> ชารุขาน โอ้
โอเคนะ
โอเคครับผมดีครับ โอ้ย มาจากอินเตอร์เดียพี่เมื่อกี้
อ๋อ
ทำไมมันไม่เหมือนที่เราดูในหนังมากเลย ดำคือลือมากเลย ในหนังมันคือแบบมีแต่บักหล่อ
เออ
ๆมาชาติตอนนี้ไทยเป็นจิตใจ วัดวารามวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ประเพณีไทยนะตื่น
ไอ้อลิสทำไมร้องไม่เป็นวะ
ลอยกระทง
อลิสทำไมร้อง ไม่เป็นวะมันไม่เพื่อชีวิตเราเลย
เออลิฟมึงไม่เพื่อชีวิตเลยมึงจะเป็นคุณหนูไฮโซเหรอ
มันจะแบบว่าอาปะแจปะแจอาปะแจปะแจอย่างเงี้ย
อะไร
โอ้โหเขากันหน้าให้มึงด้วยเหรออลิส
กันหน้าอะไร
ไหน
นี่เขาโกนหน้าให้ด้วยใช่ไหม
ทำไม
ใช่ไหม
ทำไมขาวเหรอ
เออ
อ๋อ
เขาแปะเออ ใช่ไหม
เอาลิฟมึงระวังโดนยาสั่งแบบวันนั้นนะ
แม่โกนหน้า ขาวจั่วเลยแล้วแม่มันขาวเหรอ
เออ ใช่ ไม่ดีเหมือนกัน รู้เลย
อืม
กันหน้า
เขากันหน้า ไม่งั้นก็ทำไง
อินเดีย เมืองไทยนี่คนมาอยู่ทุกประเทศเลยมั้งถึงว่ามาเนี่ย ฮะใช่ไหมพี่
มันมาง่ายหรือเปล่า
กูว่าแม่งมาทุกประเทศเลยไม่มันไม่มีสงครามอ่ะมันคนไทยใจดีอ่ะ ไม่เหมือนประเทศอื่นแม่งทั้งหนาวพวกไอ้นั่นเหมือนกันไอ้พวกไอ้ยุโรปอะไรอเมริกาเขาบอกมันหนาวมากนะ
อยู่ไม่ได้ทำมาหาแดกไม่ได้
ทำมาหากินก็ยาก
ไม่อยู่นั่นค่าเงินมันแพงด้วยไงไปอยู่ก็ไม่ได้ไง
ครับ
มันเป็น RS แล้ว
คนไทยอยากจะไปฝรั่งส่วนฝรั่งแม่งอยากจะมาเมืองไทย
เออแบบฝรั่งมาก็ฝรั่ง
ช่วงตั้งปีไม่มี
ทำชั่วทั้งปีไม่มีใครว่า ไปถามดูว่าชอบเราตรงไหน พัทยา
อะไรพัทยา
อะไรพัทยา ผมเคยไปพัดพงพี่รู้ไหมโต๊ะแบบเนี้ย ผู้หญิงแบบแก้ผ้าเป็นร้อยๆคนอ่ะขึ้นไปยืนอ่ะ
ขึ้นไปเต้น
ผมไปสงกรานต์ไปเล่นน้ำสงกรานต์แต่ผมก็
พี่น้อยเขาบอกแต่ก่อนเขาไปเต้นอยู่ตามผับแบบนี้แหละ
โอ้โหเนี่ยมันขึ้นไปบนโต๊ะเงี้ยแล้ว
แกใส่กางเกงในเต้น
หมดเลยแก้หมดเลย
เขาบอกใส่กางเกงในเต้นแต่ก่อน
พี่น้อยก็เต้นเหรอ
ใช่ก่อนเขาอยู่พัดพงเขาบอก
<laughs> โอ้โห
แต่ก่อนเขามีคนเลี้ยงด้วยบอกว่าเป็นกระเทย แล้วชื่อ
ผมก็ไปเห็นแวบๆไม่ได้ไปคุกคีสัมผัสอะไรมากหรอก ไปเล่นสงน้ำสงกรานต์แล้วเขาพาไปเดิน ไปเห็นแป๊บนึง
เอาเก็บไว้ให้ยายนั้นนี่ไม่รู้ 4 โลป่ะ
โอเคครับ ยำมาซีโร่ครับผม ว้าย ชิบหาย วันนี้เรา standby นะครับนี่ครับ standby นะครับสำหรับลูกค้านะครับอาริฟชายฟาชาฟาร์มนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการเนื้อคุณภาพนะครับเราพร้อมบริการนะครับ ผมว่าจะเอากีตาร์มาเล่นด้วยดีไหม
นี่โลเท่าไหร่นี่
โลละ 140พ่อเศษแดง ใช่ไหมพี่ 140ไหม
น่าจะ140
140พอเอาบ่ เอาบ่
ตากแดด
ไม่เนื้อเผ็ด ลูกศิษย์ลูกศิษย์พี่ เรียบร้อยพ่อ